น้องแดงน้อยนะครับ ลูกสาว SKห้าแปดหนึ่ง จ้าวพริกแดง วันนี้วันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เกิดวันที่ สิบแปด ธันวามกรากุมภามีนา สามเดือนครับ ที่เข้าสามเดือน วันที่ สิบแปด ครบสามเดือนเต็ม ได้หญ้าแพงโกล่าหน้าน้องโมงนะครับ มาให้สู้กิน ช่วงนี้แห้งแล้งครับ อึดหญ้าครับ ยังพอมีแปลงหญ้าตัดเนี่ยครับ พอได้มาให้กินช่วงวันหยุดนะครับ เล็มมาสู่กิน พัฒนาการ น้องแดงน้อย ลูกสาว SKห้าแปดหนึ่ง จ้าวพริกแดงนะครับ กินหญ้าเก่งเลยนะครับ